ສະໜັບສະໜູນໂດຍ โรงงานປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກປຸງສຸກ ແຊບສະອາດ ຖືກຫຼັກອະນາໄມ ການົວນົວ ໂຮງງານກັ່ນຕອງ ແລະ ປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ຍອດງື່ມພາວເວີ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼາຍທ່ານດ້ວຍກັນທີ່ວ່າໄດ້ສະແດງຄວາມຄິດຄວາມເຫັນ ໄດ້ສະແດງຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍຕໍ່ກັບເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ຫ້າງດັງສະຫຍາມພາຣາກອນ ໃຈກາງກຸງເທບມະຫານະຄອນ ເຫດການໃນຄັ້ງນີ້ເປັນເຫດການລະທຶກຂວັນ ຜູ້ກໍ່ເຫດເປັນເພດຊາຍອາຍຸພຽງ ສິບສີ່ ປີ ທີ່ວ່າໄດ້ໃຊ້ປືນສັ້ນກໍ່ເຫດກາດຍິງ ສົ່ງຜົນເຮັດໃຫ້ມີທັງຜູ້ທີ່ເສຍຊີວິດ ແລະກໍໄດ້ຮັບບາດເຈັບ ໜຶ່ງໃນນັ້ນທີ່ໄດ້ຮັບບາດເຈັບກໍຄືເປັນແຮງງານຂອງລາວທີ່ວ່າໄດ້ໄປເຮັດວຽກຢູ່ທີ່ຫ້າງສະຫຍາມພາຣາກອນແຫ່ງນັ້ນ ຖືກຍິງເຂົ້າໄປທີ່ທາງບ່າໄຫຼ່ ສົ່ງຜົນໄດ້ຮັບບາດເຈັບສາຫັດ ແລະກໍໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍແມ່ນໄດ້ມີການປິ່ນປົວຮັກສາຢູ່ທີ່ໂຮງພະຍາບານແຫ່ງໜຶ່ງໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນ ສິ່ງທີ່ຜູ້ຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈໃນຄັ້ງນີ້ກໍຄື ເພິ່ນໄດ້ສະແດງຄວາມຄິດເຫັນວ່າ ທາງການລາວໄດ້ຮັບຮູ້ຂ່າວຄາວ ແລະກະໄດ້ໄປເບິ່ງແຍງຄົນເຈັບແລ້ວບໍ່ ຫຼາຍຄົນຖາມມາແບບນີ້ ເຈົ້າກໍຖືວ່າກ່ອນໜ້ານີ້ກະທາງແອດມິນເອງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຕອບແນວໃດ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຢັ້ງຢືນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປັນຂ່າວຄາວຈາກທາງການ ກໍເລີຍບໍ່ກ້າທີ່ຈະຕອບໄປວ່າເຫດການເກີດຂຶ້ນໃນຄັ້ງນີ້ມີຄົນລາວຢູ່ໃນເຫດການນັ້ນບໍ່ ສະນັ້ນມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຮັບຮູ້ຂ່າວຄາວອອກຈາກຂ່າວທາງການ ແລະກໍຖືວ່າເຊື່ອໝັ້ນໄດ້ ກໍເລີຍມາແນະນຳໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຮູ້ ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ອີງຕາມຂ່າວຄາວເພິ່ນໄດ້ບອກວ່າທາງທູດນະແມ່ນໄດ້ໄປຢ້ຽມຢາມແຮງງານລາວທີ່ວ່າໄດ້ຮັບບາດເຈັບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຊິ່ງໃນຕອນເຊົ້າ ຫ້າ ຕຸລາ ສອງພັນຊາວສາມ ທ່ານຄຳພັນ ອັນລະວັນ เอกอัครราชทูตแห่ง สปป.ลาวประจำราชอาณาจักรไทย พร้อมคณะได้เยี่ยมยามและให้กำลังใจนางคำผิว คำชมภู พลเมืองลาวและแรงงานลาวตาม เอ็ม โอ ยู ที่ว่าได้ถูกยิงอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนในตอนแลงวันที่ สาม ตุลา สองพันยี่สิบสาม ภายหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ไทยเองก็ได้นำส่งผู้เกี่ยวเข้าไปປິ່นປົວอยู่โรงหมอกรุงเทพคริสเตียนเป็นการรีบด่วน เหตุยิงแม่นเกิดขึ้นในเวลา สิบหกโมงของวันที่ สาม ตุลา สองพันยี่สิบสาม โดยที่ว่ามีวัยหนุ่มคนไทยเพศชายอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นได้ก่อเหตุยิงปืนสั้นในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ถือว่าเป็นห้างค้าชั้นนำตั้งอยู่ที่ใจกลางของกรุงเทพมหานคร พาให้มีผู้เสียชีวิตสองคน สองคนนี้แม่นเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนเพศหญิง และก็แรงงานชาวเมียนมาเพศหญิง และมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนี่แม่นห้าคน ซึ่งหนึ่งในจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแม่นว่าเป็นคนสัญชาติลาว ชื่อนางคำผิว คำชมภู อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นคนอนามัยอยู่ในห้างค้าดังกล่าว ซึ่งเบื้องต้นอาการแม่นสาหัสสมควร ญ้อนว่าถูกลูกปืนฝังเข้าไปในบ่าไหล่ แต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้แม่นอาการปลอดภัยและก็ดีขึ้นตามลำดับ เจ้าต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวแม่นในตอนเช้าวันที่ สี่ ตุลา สองพันยี่สิบสาม ท่านเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย ได้โทรศัพท์หาท่านทูตลาวแสดงความเสียใจต่อกับเหตุการณ์ และก็ทางการไทยจะให้การดูแลเป็นอย่างดี และก็แจ้งให้ทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตและพระราชินีแม่นได้รับแรงงานลาวที่ได้รับบาดเจ็บไว้ในพระราชานุเคราะห์พระองค์ทั้งสอง พร้อมเดียวกันนี้ในตอนบ่ายของวันเดียวกัน ท่านทูตลาวก็ได้ต้อนรับการเสนอเข้ามาเยี่ยมยามพบปะของท่านนางสุดาวัลย์ หวังศุภกิจโกศิล รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และท่านจักรพงษ์ แสงมณี รองรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยคณะเพื่อแสดงความเสียใจต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ และก็ได้แสดงความพร้อมของฝ่ายไทยในการช่วยเหลือแก่แรงงานลาวที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว เจ้าภายหลังได้รับข่าวสถานทูตลาวก็ได้ลงติดตามและก็ประสานอย่างใกล้ชิดกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆของไทย เป็นต้นแม่นกระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือดูแลคนลาวที่ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้แสดงความซาบซึ้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตและพระราชินีได้กรุณารับเอาคนเจ็บไว้ในพระราชานุเคราะห์ของพระองค์ทั้งสอง นางคำผิว คำชมภู เกิดอยู่ที่บ้านดอนโขง เมืองสุขุมา แขวงจำปาสัก เดินทางเข้ามาออกแรงงานอยู่ที่ประเทศไทยตาม เอ็ม โอ ยู นับแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແອດມິນດ້ວຍການກົດ Subscribe.